กาสอาจารย์ได้แก้ไขตัวแล้วบ้างหรือยังคนเราควรให้โอกาสแก่คนอื่นโดยเฉพาะเราพูดว่าเราจะปกปักรักษาพิทักษ์ธรรมควรแก่การให้โอกาสในการเปลี่ยนแปลงคนพระศาสดายังมีความเมตตาต่อสัตว์โลกองคุลิมานฆ่าคนตายตั้ง999 คนพระองค์ยังขวนขวายในการเดินทางไปหาองคุลิมานเพื่อไม่ให้ทำกรรมครั้งสุดท้ายสำเร็จคืออนันตริยกรรมโปรดเมตตาต่อองคุลิมานในครั้งนั้นให้โอกาสต่อองคุลิมานในการบวชบรรพชาอุปสมบทเข้ามาในศาสนาจนบรรลุเป็นพระอรหันต์บรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนบวชด้วยซ้ำไปทำไมเราไม่อาศัยความเมตตาแบบเดียวกับพระศาสดาในการช่วยกันขวนขวายในการบอกสอนหลักธรรมะพระพุทธเจ้าให้มันแผ่ไพศาลไปทั่วโลก
ในเมื่อว่ามีเจตนาที่เหมือนกันนะครับมองว่าเขาอาจจะใจแคบเกินไปไหมถึงจะต้องมาจับผิดกันขนาดนี้เลยนะ
เรื่องใจแคบไม่ใจแคบอาจารย์คงตัดสินให้ไม่ได้ให้สังคมดูกันเอาเองแต่อาจารย์อ่ะอยากพยายามจะขวนขวายให้ เปิดโอกาสให้อาจารย์เนี่ยได้อธิบายชี้แจงบ้างอาจารย์มีเจตนาแค่นี้อาจารย์อยากจะให้แบบให้มันทำงานพระศาสนาตอนนี้อาจารย์เสียเวลาในการเผยแผ่พระศาสนามากเลย วันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยนักข่าวมารออาจารย์ทุกวันไม่มีวันไหนที่อาจารย์ไม่สัมภาษณ์ข่าวลำพังอาจารย์สอนธรรมะวันละ3 งาน 4 งานเนี่ยอาจารย์ก็เหนื่อยมากพอแล้วยังต้องมานั่งตอบคำถามกับเรื่องที่ไม่เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมตรงไหนเลยแล้วก็ยังไม่เห็นความผิดอะไรของตัวเองสักอย่างเลยอย่างเงี้ยโอเคท่านอาจจะมองว่าเป็นความผิด ก็อย่างที่บอกไปไม่รู้จะบอกยังไงบอกอาจารย์อาจารย์จะแก้ให้แต่คำถามคือทำไมไม่บอกล่ะแค่นั้นเอง
เสียกำลังใจไหมครับกับเจตนาที่ดีของเราเนี่ย
ไม่เสียกำลังใจแต่มันเสียเวลามันเสียเวลาในการเผยแผ่พระศาสนามันทำให้อาจารย์เนี่ยเหมือนตัดกำลังอาจารย์คือกำลังไม่ใช่กำลังใจแต่ตัดกำลังกายอาจารย์ลงเดิมทีอาจารย์เนี่ยพักผ่อนน้อยอยู่แล้วเพราะอาจารย์ตื่นเช้ามืดออกจากบ้านทุกวันกลับบ้านก็บ้านค่ำมืดทุกวันเพราะต้องออกไปบรรยายธรรมมันทำให้อาจารย์เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรมันเหนื่อยล้าขึ้นอ่ะเดิมทีก็ผอมเดี๋ยวนี้จะผอมลงไปอีกเนี่ยประเด็นเนี่ยกินข้าววันละมื้อเดียวเนี่ยมันแทบจะบำรุงอะไรไม่ไหวไม่ทันไม่ไหวแล้วเพราะมันเจอแต่อะไรไม่รู้ประดังพรั่งพรูเข้ามาหมดเพราะฉะนั้นขอละคนพุทธเรา การที่เรากล่าวอ้างว่าตัวเราเองเป็นคนพุทธเราทำตามหลักคำสอนคำว่าพุทธศาสนาแล้วหรือยังผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานโดยธรรมนั่นคือชื่อของพระศาสดาคือพุทโธเราควรมีความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลกไม่ใช่เหรอควรมีความเมตตาสงสารต่อคนที่ยังมีความเข้าใจผิดอยู่บ้าง ควรมีความเมตตาสงสารต่อผู้ที่สอนธรรมะที่กำลังทำประโยชน์เกิดขึ้นต่อพระศาสนาอย่าไปฟังคำยุยงยุแยงตะแคงรั่วจากไอ้กลุ่มคนที่ต้องการจะปั่นทำลายบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะเขาเสียประโยชน์ยายสองเพจเนี่ยมันเสียประโยชน์แน่ๆมันอาจจะไปรับวานจ้างใครไม่รู้แต่มันเสียผลประโยชน์แน่ๆมันจึงพยายามปั่นทุกอย่างเพื่อล้มล้างอาจารย์ถ้าอาจารย์ทำทุกอย่างด้วยเจตนาชั่วเจตนาเลวเจตนาหยาบช้าทำทุกอย่างเพราะอาจารย์มีเจตนาในการฉ้อโกงลักทรัพย์ขโมยเงินคนอื่นมาใช้ อาจารย์สมควรแก่การโดนลงโทษแต่อาจารย์ทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ที่ได้ทำเปิดเผยทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์บริบูรณ์อยากให้เห็นประโยชน์ว่าอาจารย์กำลังทำประโยชน์อยู่จริงๆอะไรที่อาจารย์ยังไม่ถูกต้องช่วยกันตักเตือนแก้ไขอาจารย์แล้วอาจารย์จะยอมทำคืนตอบทำให้ไม่ยากเลยขอละมาคุยกันหน่อยเถอะ
อาจารย์คะแล้วเรื่องของการเป็นบุคคลล้มละลายเงี้ยเราจะมีการชี้แจงไงไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดบัญชีอะไรเงี้ยค่ะ
ชี้แจงไปแล้วเยอะมากเรื่องการล้มละลายอาจารย์ก็ชี้แจงไปทุกอย่างทุกช่องก็เปิดเผยหมดแล้วว่าอาจารย์ทำทุกอย่างถูกต้องตามเจ้าหน้าที่จปทเนี่ยแนะนำทุกอย่างคือกรมพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยแนะนำทุกอย่างอาจารย์บอกหมดแล้วว่าอาจารย์เนี่ยใช้หนี้ใช้สินไปตามเหตุตามปัจจัยตามกาลวาระเวลาแล้วจปทเนี่ยเขาก็เซ็นอนุมัติแล้วว่าอาจารย์เนี่ยใช้ชำระหนี้เนี่ยถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้มีผิดอะไรเลยดังนั้นในเหตุปัจจัยตัวนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตามเหตุตามปัจจัยนิดนึงว่าสิ่งที่อาจารย์กำลังทำอยู่เนี่ยอาจารย์ทำถูกต้องทุกอย่างตามหลักกฎหมายไม่ได้มีอะไรที่อาจารย์หลบหลบซ่อนซ่อนทุกอย่างจปทรับรองและอาจารย์ก็ใช้หนี้ใช้สินในกรณีของพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วเหลือตอนนี้แค่กระบวนการของการทำไปตามกฎหมายอ่ะเขาเรียกว่าทำไปตามเรียกเจ้าทรัพย์มารับเงินอ่ะเพราะอาจารย์ชำระหนี้จบหมดทุกบาททุกสตางค์แล้วแค่นั้นเลย
มีคำถามอะไรเพิ่มไหมครับ
หมายความว่าหลังจากเนี้ยจะยังกล้าแตะมหาเถรสมาคมอีกไหมคะ
มันไม่ใช่ว่าอาจารย์ไปแตะท่านแต่อาจารย์แสดงความเห็นโดยชอบธรรมตามหลักเกณฑ์หลักการของสังคมคำถามคือเราวิพากษ์วิจารณ์ใครไม่ได้เหรอในทางที่ถูกต้องเราเห็นว่าอันนี้ไม่ถูกเราก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ถูกเราเห็นว่าอันนี้ผิดเราก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ว่าผิดไม่ใช่จะเอากฎหมายมาปิดปากคนเพียงอย่างเดียวแล้วอีกหน่อยประชาชนที่ไหนจะกล้าพูดถึงแล้วถ้าไม่พูดถึงเลยไม่ตำหนิติติงเลยอาจารย์ถามว่าใครจะเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วพระมีทำไม่ดีเยอะจริงไหมจริงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแม่เวียนเทียอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากขายเครื่องรางของขลังลงน้ำหน้าทองมันเต็มไปหมดทั้งประเทศแล้วจะไม่ให้พูดเรื่องนี้เลยเหรอถ้าไม่พูดมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วเมื่อไหร่ความเห็นผิดเหล่านี้ จะได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วความเห็นผิดเหล่านี้เมื่อไหร่จะได้รับการยุติลงไปทันทีแล้วคำสอนพระเจ้าจะรุ่งเรืองในหลักคำสอนพระเจ้าได้ยังไงดังนั้นการตำหนิติติงเราตำหนิติติงตามธรรมเราไม่ได้มีเจตนาในการปรามาสว่าร้ายเราแสดงทุกอย่างตามหลักเหตุผลความจริงในสังคมมันมีจริงอย่างที่อาจารย์พูดไปละมันมีจริงทุกอย่างไม่จริงก็พูดมาเสียไม่จริงตรงไหนไม่จริงพูดมาแต่อาจารย์อาจจะลดโหมดแค่พูดจาอาจจะดูก้าวร้าวอ่ะอันนี้อาจจะลดลงแน่นอนมันต้องปรับอะไรที่ปรับก็ปรับแต่โดยเนื้อหาเนื้ออรรถเนื้อธรรมยังคงต้องคงรักษาไว้จริงว่าจริงไม่จริงว่าไม่จริงถูกว่าถูกผิดว่าผิดต้องยืนตรงตามธรรมพระพุทธเจ้าบอกว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระทำผิดเมื่อพระทำผิดถ้าเราไปใส่บาตรพระจะยังคงทำผิดต่อไปเพราะไม่มีใครตักเตือนคิดว่าทำผิดแบบนี้ก็ยังทำต่อไปได้แต่ถ้าเราเนี่ยยุติการที่เราเข้าไปใส่บาตรในพระที่ทำไม่ดีเนี่ยพระรูปนั้นเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยลาภสักการะหายไม่มีใครใส่บาตรเราเขาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับไปทำดีเพื่อให้ได้ลาภสักการะนั้นกลับมาดังนั้นการตำหนิติติงตามธรรมพระเจ้าบอกให้ทำพระเจ้าทรงบอกว่าการตำหนิอย่างเดียวไม่สรรเสริญพระพุทธเจ้าไม่โอเคกับสิ่งที่ไม่อนุญาตให้ทำสิ่งนี้สรรเสริญอย่างเดียวแต่ไม่ตำหนิเลยพระพุทธเจ้าไม่โอเคกับสิ่งนี้แต่พระองค์ทรงสรรเสริญกับบุคคลที่คู่ควรแก่การสรรเสริญด้วยการตำหนิบ้างสรรเสริญบ้างตามธรรมตามโอกาสเวลานั้นบุคคลนี้เป็นบุคคลที่ควรแก่การสรรเสริญ
อืม ไม่ไหม
ทนายไหม
ครบทุกประเด็น โอเค โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าสาธุจ้า
เป็น เห็นแสงเลย
โล่งไหมคะโล่งใจขึ้นไหมคะ
เหนื่อย ไม่โล่งเหนื่อย
อืม ขอบคุณครับ
ตอนนี้คือยังพยายามมีความพยายามที่จะติดต่อทนายอนันตชัยอีกไหมคะเพื่อขอเคลียร์
ก็ไม่ได้พยายามติดต่อตอนนี้ไม่ติดต่อแล้วขี้เกียจติดต่อก็ได้ไม่ติดต่อไม่ได้ก็ไม่ติดต่อแล้วแต่ว่า
อืม
ถ้าใครสามารถประสานให้คุยได้
อืม
เป็นคนกลางไม่งั้นเดี๋ยวก็จะหาว่าอาจารย์ไปติดต่อไปขอโทษไปอ่อนไป
อืม
ไม่มีอาจารย์ไม่ได้คิดจะไปขอโทษอะไรเพราะอาจารย์ไม่ได้ผิดอะไร
อืม
อืม
คนที่คู่ควรกับการขอโทษอาจารย์จะไปขอโทษเช่นมหาเถรสมาคมอาจารย์ทำกับท่านโดยตรงแต่ทนายอนันตชัยกับมหาหมีอาจารย์ไม่ได้ทำผิดอะไรเขาทำไมอาจารย์ต้องขอโทษ
อืม
ดังนั้นอาจารย์ไม่ได้มีเหตุปัจจัยในการคิดจะขอโทษเรื่องนี้อยู่แล้วแต่อยากคุยกันถ้าอาจารย์ทำผิดอาจารย์จะขอโทษอย่างเงี้ยแค่นั้นเลย
เขาก็พยายามจะบอกว่าเหมือนอาจารย์เบียร์พอไปพูดตรงไปตรงมาแบบพูด วิจารณ์ศาสนาอะไรเงี้ยก็ทำให้คนรุ่นใหม่ยิ่งแบบไม่กล้าศรัทธาหรือแบบเสื่อมศรัทธาลงเขาจะโทษไปที่
ไม่ใช่เลยผิดอย่างมากเลยสิ่งที่อาจารย์ทำทำให้คนกลับมานับถือศาสนามากขึ้น
สิ่งที่พูดอะไรอย่างเงี้ย อืม
สิ่งที่อาจารย์ทำทำให้คนมาศึกษาหลักคำสอนพระเจ้ามากขึ้นสิ่งที่อาจารย์ทำทำให้คนเนี่ยกลับมาระลึกนึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์มากขึ้นไม่มีเลยความเสื่อมทุกวันนี้พระหลายรูปที่ไม่มีคนรู้จักกลับกลายเป็นคนแห่เข้าไปทำบุญกันมากขึ้นด้วยซ้ำไปอย่างคนไม่เคยทำบุญเลยเนี่ยอย่างกรณีการทำทองคำถวายสร้างเจดีย์เนี่ยคนไม่เคยทำบุญเลยไม่สนใจในการเข้าวัดวาอารามเลยมันมาเพราะมันอยากมาเจออาจารย์มันอยากมาทำมาร่วมบุญกับอาจารย์เนี่ยเราจะบอกว่าสิ่งที่อาจารย์ทำอยู่มันทำให้คนในเสื่อมทรามในศาสนาไม่ใช่มันทำให้คนเจริญขึ้นด้วยซ้ำทำให้คนมีคุณธรรมจริยธรรมแต่มีอย่างถูกต้องอะไรที่ไม่ถูกต้องเขาไม่ไปไงว่าวัดที่ทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาจะไปทำไมก็ไม่ต้องไปดิก็ไปเฉพาะวัดที่เป็นวัดปฏิบัติวัดที่ถูกต้องถ้าบอกว่าอาจารย์ทำลายวัดที่เป็นแบบนี้ถูกต้องทำลายจริงแต่ถ้าอาจารย์บอกว่าส่งเสริมวัดที่เป็นวัดป่าวัดเขาตามพระแม่คงจะโอเคอันนี้จริงเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าอาจารย์ทำลายวัดวาอารามทำลายศาสนาทำลายประเพณีไม่ใช่อาจารย์ทำลายต่อความเห็นผิดต่างหากอะไรเห็นผิดก็ทิ้งไป
อย่างมหาเถระเนี่ยค่ะจะติดต่อเข้าไปวันไหนดีคะช่วงไหนวันไหน
ก็กำลังประสานอยู่
ภายในสัปดาห์นี้ไหมคะหรือว่ายังไง
น่าจะภายในสัปดาห์นี้ จริงๆอาจารย์มีติดต่อไว้เนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะมันเป็นเรื่องนะอาจารย์เนี่ยประสานงานการไว้เนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วแล้วก็นัดกันไว้แล้วว่าพรุ่งนี้อาจารย์จะเข้าไปหนึ่งรูปก็รอดูกันว่าจะเข้าไปหาใครอาจารย์นัดไว้แล้วพรุ่งนี้แต่ไม่บอกว่าที่ไหน
อืม
เดี๋ยวแห่กันไปอีกแล้ว
ที่บอกว่าคุยกับพระผู้ใหญ่ที่เคยไปคุยท่านมีแบบว่าตำหนิติเตียนหรือว่าติงบ้างไหมคะเรื่องของการออกมาพูดพาดพิง
ท่านไม่พูดเรื่องวาจาท่านไม่พูดเรื่องโวยวายเพราะท่านไม่เห็นว่ามันเป็นโทษ
อืม อืม
โทษนั้นจะตกแก่เราเองให้เรารับผิดชอบเองแต่ท่านตำหนิเรื่องว่าอันนี้สอนผิดอันนี้ถูกต้องแล้วเนี่ยท่านใช้ธรรมะพระพุทธเจ้าอย่างถูกต้องเลยท่านบอกว่าอันนี้ดีมากเลยทำต่อไปนะแต่อันนี้แก้ไขนิดหนึ่งอย่างวันนี้ไปพระอาจารย์มหาวัฒนาพระอาจารย์มหาวัฒนาบอกเบียร์ทำแบบนี้อนุโมทนาได้เลยสอนแบบนี้ดีคนรู้จักดีๆมากเลยแต่อาจารย์เนี่ยขอติเรื่องนี้เรื่องเดียวอ่ะพยายามแก้ไขเรื่องนี้นะพูดกล่าวทำกล่าวแบบนี้นะหลักคำสอนพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนี้ท่านก็เมตตาบอกแนะนำแนวทางให้เนี่ยทำแบบเนี้ยช่วยกันรักษาพระศาสนาของจริงของแท้เลย
อืม ส่วนใหญ่พระผู้ใหญ่ก็คือจะติดในเรื่องของเนื้อหาสาระถ้ามันไม่ถูกต้องแต่ว่าเรื่องของวิธีการพูดอย่างเงี้ยมีบ้างไหมคะ
ไม่มีอาจารย์ไม่เคยเจอพระรูปใดติอาจารย์เรื่องรูปลักษณ์ลักษณะการแสดงออกท่าทีไม่เคยมีใครติอาจารย์เรื่องนี้ท่านบอกว่ามันสามารถทำได้ถ้าใจเราอ่ะไม่ได้เข้าไปบริโภคร่วมกับสิ่งนั้นถ้าเจตนาเราดีเราแค่อาศัยเหมือนแบบอากัปกิริยาอาการเหมือนนักแสดงอ่ะแต่ใจเขาไม่ได้มีเจตนาในการประทุษร้ายต่อใครก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะฉะนั้นคนเดียวที่รู้คืออาจารย์ว่าอาจารย์โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาตร้ายใครไหม
อืม ที่บอกว่าเหมือนมีความพยายามที่จะ discredit เหมือนมีความพยายามที่ทำลายรู้มั้งไหมคะว่าเบื้องหลังเขาเป็นใครมาจากไหน
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
มองเจตนาเขาไหมคะว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงจะต้องพุ่งเป้ามาที่เรา
ไม่รู้เลยอันนี้อาจารย์ไม่รู้จริงๆว่าเบื้องหลังจริงๆมันเหตุมันเกิดขึ้นแบบเนี้ยคือจริงๆอาจารย์ไม่ค่อยรู้อย่างเรื่องธนานันทชัยกับมหามีแถลงข่าวอาจารย์ก็ไม่รู้
อืม
ตอนเดินเนี่ยมาถึงที่ช่องก็นั่งฟังในรายการนี่แหละเพราะว่าจะไม่มีเวลาจริงๆมันไม่เหลือเวลาเลยวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยมันเดินทางไปบรรยายที่นั่นเสร็จปุ๊บก็รีบออกแล้วไปบรรยายที่อื่นต่อไปอย่างเงี้ยแล้วแต่ละที่ก็บางทีก็มีนักข่าวไปดักรอแล้วอย่างเงี้ยก็รีบเร่งอย่างเงี้ย
อืม อืม โอเคขอบคุณค่ะ
จ้า
เอาเลย ทนายจะตามทนายจะตามไงทนายจะตามไง
นาฬิกาจ้ะ
นี่ไง